สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ 10 Minute Podcast กับผมครูพี่โอนะครับ 10 นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกๆคนทุกๆวันตอน 7 โมงเช้า วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อว่าถ้าเราทำ amway แล้วเนี่ยทำไมบางคนถึงโตไว ทำไมบางคนถึง อยู่ที่เดิม แล้วทำไมบางคนถึงช้ากว่าคนอื่นล่ะ ทั้งที่มีคนที่เข้ามาที่หลังเราเขาสามารถประสบความสำเร็จไปก่อนได้แล้วนะ วันนี้ครับเราต้องเข้าใจครับว่าเราสมัคร amway 900 เหมือนกัน แต่เราไม่ได้เริ่มต้นเท่ากันครับ ฟังให้ดีนะครับ เราสมัคร 900 เท่ากัน แต่เราไม่ได้เริ่มต้นเท่ากันครับ บางคนบอกว่า เอ้าแล้วมัน ไม่เท่ากันยังไงอ่ะพี่ก็เริ่มต้นก็ดูเท่ากันทุกคนมีความรู้ใน amway เป็นศูนย์เท่ากัน บารมีเดิมในชีวิตไม่เท่ากันครับ ทักษะบางอย่างในชีวิตไม่เท่ากันครับ connection ไม่เท่ากันครับ และสิ่งเหล่านี้จริงๆมันเริ่มต้นเท่ากันครับ เพราะว่าเขาได้สร้างจากงานเดิมมาก่อน ดังนั้นวันนี้เราต้องมองให้ออกครับ การที่เรารู้สึกว่า ใครบางคนเร็วกว่าเรา ใครบางคนช้ากว่าเรา เพราะเรามองแคบแค่เท่านี้ เรามองแคบ คำว่าแคบคือระยะเวลารวมทั้งกรอบเวลาและสถานที่ เวลาและสถานที่ที่เรามองแคบ เรามองระยะเวลาที่เขาสมัครเข้ามาใน amway จนถึงวันที่เขาสำเร็จ เรามองสถานที่แค่ใน center กับในไลน์กลุ่ม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราถอยออกมาให้กว้างขึ้น นอก center คนที่เขาสำเร็จเร็วเขาทำอะไรล่ะ เขาทำเนื้องานมากกว่าเราหรือเปล่า เขาทำงานพื้นฐานมากกว่าเราหรือเปล่า เขาเจอคำปฏิเสธ มากกว่าเราหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งมอง ขยายไทม์ไลน์ให้มากขึ้น เฮ้ยก่อนที่เขาจะมาทำ amway เนี่ย บางคนบอกว่าอุ้ยคนนี้โชคดีนี่ทำง่าย ก็เขามี connection เยอะ ฮัลโหลไม่ได้โชคดี ยืดไทม์ไลน์ออกมา connection ที่ดีแปลว่าเขาสร้างสิ่งนี้มาก่อน การที่เขาสร้าง connection ที่ดีเขาสร้างบารมี เขาเป็นคนที่ friendly กับผู้คน เขาเป็นคนที่ผู้คนอยากเข้าหา เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นนะ เขาเหนื่อยสร้างมานะ แต่เราที่ไม่มีคือเราไม่ได้สร้างมาก่อน ดังนั้นแปลว่าเรากำลังเอาวันที่100ของเขาเทียบกับวันที่0ของเรา หลายๆคนเคยได้ยินคำนี้ไปแล้ว แต่เราจะเข้าใจแค่ว่า0 PV เท่ากัน0คนเดินตามเท่ากันไม่ใช่ ขยายกรอบเวลาออกมาเราจะเห็นว่าเขาเหนื่อยมาก่อนเรา ดังนั้นน่ะวันเนี้ยวันที่เจอ amway แค่เป็นวันที่เขาเจอเครื่องมือใหม่ แต่ไอการสร้างชีวิตเขาสร้างมาก่อนแล้ว มันเขาง่ายกว่าเราถูกแล้ว เพราะวันเป็นวันที่100ของเขา เราเนี่ยบารมีก็ไม่เคยสร้าง คำพูดที่ดีก็ไม่เคยใช้ สมมุตินะ บารมีของเดิมไม่มีเลย เอ้า ย้อนกลับไปในวันที่เขาไม่มีเท่ากัน วันนี้ เราเริ่มต้นต่างกันแค่นั้นเอง เราเลยดูเหมือนเขาไวกว่าเรา มองย้อนออกมาอีก ขยายภาพออกมาอีก มองไปจนถึงทุกข์ หรือจิตใจสิ่งที่เขาต้องแบกรับสิ วันนี้การที่เรา ไม่ได้ประสบความสำเร็จใน amway มากกับเขาที่ประสบความสำเร็จใน amway เร็วทำไมเขาถึงทำเนื้องานได้มากกว่าเราทำไมเขาถึงมีอัตราการทนทานต่อคำปฏิเสธมากกว่าเราทำไมเขาถึงใส่ชั่วโมง ในการลงมือทำได้มากกว่าเราทำไมเขาถึงยอมนอนน้อยมากกว่าเราเพราะสิ่งต่างๆที่เขาต้องแบกรับมีไม่เท่ากัน ดังคำพูดของเฮียคณินที่กล่าวไว้ในสงครามส่งด่วนว่า หมดหน้าตักของเรือกับหมดหน้าตักของอัวเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ เนี่ยคือประโยคที่ตอกย้ำมากๆเลย คำว่าหมดหน้าตักของเรา เราอาจจะแค่เลี้ยงดูตัวเองเราอาจจะมองชีวิตเราแค่3เดือน6เดือนแต่คนที่ประสบความสำเร็จบางคน เขาอาจจะมีเดิมพันที่มองทั้งชีวิตจนถึง60ดังนั้นเดิมพันของเขาคือชีวิตตอนแก่ของเขาชีวิตหลังเกษียณของเขาคือชีวิตของลูกเขา คือชีวิตของคุณพ่อคุณแม่เขา เขาแบกรับอะไรอยู่มากมายนะมองขยายดูเนี่ยบนบ่าของเขาเนี่ยเขาแบกอะไรเอาไว้เยอะมากมายเลย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมใครบางคนเนี่ยเขาสามารถลงมือทำได้มากกว่าเรา พยายามได้มากกว่าเรา และเราก็เลยไปมองว่า เขาโตไว แต่อย่าลืมว่าลองมองย้อนกลับมาอีกนิดหนึ่งทีนี้ลอง reverse กลับมาย้อนกลับมา ว่าการเติบโตจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองย้อนตรงเนี้ย ตั้งแต่ตอนแรกเราจำได้ไหมว่าการเติบโตจริงๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องคนเรื่องยอด แต่คือการสร้างเครดิตของตัวเราเองการสร้างบารมีภายในของตัวเอง คนที่เขาเข้ามาทำ amway ง่ายพูดปุ๊บคนเชื่อเลยเขาสร้างสิ่งเหล่านี้มาก่อนแล้วสิ่งที่เรียกว่าบารมีสิ่งที่เรียกว่าเครดิตวันนี้เรากำลังเริ่มสร้างดังนั้นนี่คือหนึ่งในการเติบโตภายใน และภายนอกที่ทำให้สังคมรับรู้ คนบางคนบอกว่าเขาเข้ามาใน amway เขาง่ายนี่เขามีผู้ติดตามเยอะเขาสร้างมาตั้งเท่าไหร่ กว่าจะมีผู้ติดตามเท่านี้ แล้วเราจะไปเรียกร้องให้เขามาเหลือผู้ติดตามเท่าเรา เป็นไปไม่ได้เพราะเขาก็รู้ว่าเขาเหนื่อยสร้างมาแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ เพราะเขาเหนื่อยมาเขาออกแรงมาแล้วนี่คือชีวิตเขา ดังนั้นถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน เรามองเข้าไปเนี่ย ไม่ใช่สร้างใน amway เท่ากันแต่คุณต้องสร้างนอก amway ให้เท่ากัน สร้างนอก amway ให้เท่ากันคือเรียนรู้นอกเวลาเนี่ย การฟังพอดแคสต์การฟังข่าวบางอย่างสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเมืองคนบางคนเขาเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าเรา แต่เราขาดความเข้าใจเรื่องนี้เราก็เรียนรู้ให้มากกว่าเขา และเนี่ยคือเคล็ดลับที่ตัวพี่เองเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้แล้วพี่ คนสำเร็จเดินแล้ววิ่ง คนสำเร็จ จบตอน 5 ทุ่มเราจบตอนเที่ยงคืน เราทำมากกว่าเขา เราทำให้เหนือกว่าเขาเราทำให้เร็วกว่าเขาเรานอนน้อยมากกว่าเขาเพราะว่าอะไร เพราะเรารู้ตัวเสมอว่าต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากันเครดิตเราไม่มี ดังนั้นเนี่ยนอกจากสร้าง amway เราต้องสร้างเครดิตด้วยเราต้องสร้างผู้ติดตามด้วยเราต้องสร้างทักษะด้วยพี่ใช้เวลาจำนวนมากกับการเติบโตภายในไปพร้อมๆกับการเติบโตภายนอก และพร้อมๆกับการเติบโตบนทักษะที่สำคัญใน amway ทักษะที่สำคัญใน amway มีอยู่2อย่างแค่นั้นเอง คือทักษะในการเข้าใจแผนการตลาด กับทักษะในการเข้าใจเรื่องสินค้าเข้าใจ2อย่างนี้เราสามารถทำ amway ได้แล้ว แต่ว่า ไม่พอ เพราะเราจะเคยเห็นคนที่เข้ามาใน amway เรารู้เรื่องสินค้านะ บางคนเนี่ยไปสปอนเซอร์คนจะเจอว่าอุ้ย amway พี่ทำมาแล้วเนี่ยอุ้ยบางคนพูดสินค้าได้อินกว่าเราอีก แต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะ เพราะความเข้าใจชีวิตความเข้าใจบางอย่างมันทำให้เกิดการเลือกที่ต่างกัน เกิดจากสิ่งที่เคยเจอมาในชีวิต คนบางคนเข้าใจโอกาส amway ดีเลยนะเข้าใจว่ามันคือรายได้ที่หยุดทำและมีรายได้ถ้าเราสร้างอย่างถูกต้องเข้าใจว่าเลือกแลกลุยสำเร็จแล้วมันเสร็จ เข้าใจว่ามีบริษัทที่ดีแล้ว support เข้าใจว่า position ของสินค้าคืออะไรแต่เข้ามากับไม่ไปไหนมาไหนเพราะเขาขาดการเติม ความเข้าใจบางอย่างในชีวิตเลยทำให้การเลือกของเขามันไม่คมเหมือนกับที่คนสำเร็จเลือก แต่ ถ้าอย่างเงี้ย มันจะน่าน้อยเนื้อต่ำใจมากเลยเพราะมันดูเหมือนเรายังไม่ไปไหนมาไหนเลยเรายังไม่ move up เลย เราไม่ได้อยู่ที่เดิมต่อให้เราอยู่ที่เดิมบางคนบอกอุ้ยเขาไปถึงไหนกันแล้วเรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย เปลี่ยนวิธีคิดเลยครับว่าดีแค่ไหนแล้วที่เรายังอยู่ตรงนี้ คนจำนวนมากมีความฝันแต่ปลิวไปแล้วก็มี คำว่าปลิวคืออะไรเข้าใจไหมครับคนจำนวนมากเข้ามาใน amway มีความฝัน แต่หายไปจาก amway เยอะแยะมากมายแล้วก็มี เพราะความเข้าใจบางอย่างในชีวิตไม่ถูกต้อง ซึ่งจริงไม่ควรตัดสินด้วยซ้ำว่าถูกหรือผิดแต่ความเข้าใจบางอย่างในชีวิตของเขาไม่มากพอที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการได้ ดังนั้น เราในขณะที่เรากำลังเติมอยู่แล้วเรายังอยู่ตรงนี้ ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ดีแค่ไหนแล้วที่เรายังอยู่ตรงนี้และการที่เราอยู่ตรงนี้ได้การเติบโตภายในของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ การที่เราเริ่มทำคลิปลงไปการทำลิงก์การทำคอนเทนต์ลงไปวันนี้ผู้ติดตามยังไม่มีคนกดไลค์ยังไม่เยอะคนกดแชร์ยังไม่มี แต่เรากำลังได้เริ่มสร้างทรัพยากรได้เริ่มสร้างความน่าเชื่อถือตรงนี้ลงไปแล้ว แล้ววันหนึ่งมันจะมีขอแค่สร้างเหตุยังไม่หยุดยั้งมองการเติบโตภายในของเราให้ออกความเข้าใจชีวิตของเราที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นแม้วันนี้ยังไม่มียอดแม้วันนี้ยังไม่มีคนเดินตามแต่ความเข้าใจของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จะค่อยๆสะสมการเลือกของเราที่ค่อยๆคมกริบมากขึ้น และนั่นแหละคือวันที่พอความรู้เราถึงพร้อมความเข้าใจเราถึงพร้อมทุกอย่างที่คมมันจะสามารถทำให้เราพุ่งทะยานเป็นเส้นตรงได้นี่คือ5ปีของพี่ใน amway 5 ปีแรกของพี่ที่พี่อยากเป็น 21% อยากสำเร็จมากๆแต่พี่ยังไม่เคยทำมันได้ คนไหนเขาไปถึงไหนกันแล้ว คนนั้นเขาไปถึงไหนกันแล้ว สมัครเข้ามาที่หลังเราสำเร็จไปแล้ว คนด้อยศักยภาพมากกว่าเราเบรกไปแล้ว แต่เราโชคดีที่ทุกๆการประกาศเป้าหมายเราไม่ถึงของเรา เราเห็นการเติบโตภายในของเรา เราตื่นเต้นกับทักษะที่เราคุยได้ดีขึ้น คมขึ้น เก่งขึ้น มีคนรู้จักเรามากขึ้น ผู้ติดตามค่อยๆเพิ่มขึ้น แม้กระทั่ง 1 คน 2 คน 3 คน จำนวนคนดูไลฟ์ของเราเยอะขึ้น 1 คน 2 คน 3 คน บารมีของเราและความน่าเชื่อถือของเราที่มากขึ้น ผิวพรรณของเราที่ค่อยๆดีขึ้น หน้าตาของเราที่ค่อยๆดีขึ้นนะฮะ ทุกๆอย่างเหล่านี้คือการเติบโตทั้งหมด เราไม่ได้อยู่ที่เดิมครับ แค่เราเติบโตในมิติที่ต่างกัน แต่สุดท้ายมันจะไปบรรจบบนเส้นทางเดียวกัน และเราอาจจะสามารถแซงคนที่มาก่อนได้แบบที่พี่เองก็ทำมาแล้ว เราไม่ได้แซงเพื่อกดใคร แต่เราแซงเพื่อสร้างความภูมิใจของเราและพิสูจน์ว่าแผนการตลาดของ amway มันเป็นไปได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ส่งลิงก์ของคลิปนี้ให้กับคนที่เรารักแล้วเราอยากสื่อสารเรื่องนี้กับเขา กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เจอกันทุกๆวันตอน 7 โมงเช้ากับ 10 Minute Podcast 10 นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกๆคนครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ